มึงรู้ปะ พระจันทร์มันมีสองด้าน ด้านที่เราเห็นสวยงามเป็นด้านสว่าง อีกด้านไม่เคยโดนแสงเลยเป็นด้านมืด กูว่ามึง อยู่ด้านนั้นแหละ
ผู้ชายคนนี้อยู่ในโลกมืด ส่วนผู้หญิงคนนี้อยู่ทางสว่าง
อะระหังสัมมาอิมานิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจวิสุงวิสุงสาธุ เฮ้ย
ทั้งคู่กำลังจะ
แต่งงาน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 
ใช่ผมจะแต่งงาน
มึงคิดดีหรือเปล่าเนี่ย หาเหาใส่หัวหรือเปล่า
ใช่พวกผู้ชายสมัยเนี้ยแม่งพึ่งพาอะไรไม่ได้
มันจะเริ่มโทรจิกมึงตลอด
แม่งโกหกเก่งกว่านักการเมืองอีก
มันจะยึดเงินทุกบาททุกสตางค์ของมึง
แจ๊คทำงานเหนื่อยไหม
ก็นิดหน่อย
ขอดูกระเป๋าตังค์หน่อยดิ
เราพูดจริงๆนะเว้ย เราไม่อยากให้นายแต่งงานเลยว่ะ เราชอบนายอ่ะ
นายมาบอกอะไรเราตอนนี้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง มันแอบมันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
บอกไปบล็อกช็อตไง แล้วไหนว่าจะไม่โกหกอีก
ไอ้หนู ความรักอ่ะ มันคือการเรียนรู้ แต่ความเจ้าชู้อ่ะมันคือการเรียนพิเศษ
สุดย
ไปมึงอยู่ไหน
แจ๊คนี่ชอบทำอะไรบ้าบิ่นอยู่เรื่อยเลยนะ
ใช่เป็นแฟนเรา มันต้องอดทน
อีบ้า
อ่าผมว่านะ ไก่เขาดูแลผมดีมากเลย เอาใจใส่ผมทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกินมันต้องใช้หลอด แก้วไม่สะอาดขอหลอดด้วยค่ะเขาว่าล้างสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยตรงนี้มันเป็นคราบอะแล้วปากใครต่อปาก
น้องขอหลอด หลอด
จริงๆแล้วอ่ะไก่ก็รู้ตัวดีนะว่าไก่เนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจขี้โมโห แล้วก็เจ้าอารมณ์ แต่แจ๊คก็ไม่เคยโกรธไก่เลย
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะไก่
มึงคิดดีๆนะ
ถ้าคนเรามันจะตายเพราะแต่งงานอ่ะ ให้มันรู้ไป
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
ไก่จ้าพี่ขอโทษ
ความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
มาร่วมเป็นพยานรักของพวกเขา
ไก่อยากจะให้แจ็คคิดว่า ถ้าจะแต่งงานกับใครสักคน ไม่ใช่เพื่อที่จะพัก แต่เป็นเพราะรักเขาหมดหัวใจมากกว่า
ในงานแต่งงานสุดโรแมนติก
ไก่ แจ็คจะโง่นะ แต่แจ็คก็รู้ว่าความรักคืออะไร
สงสัยจะต้องแต่งงานกับคนโง่ซะแล้วมั้ง
ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด